ก่อนแต่งหน้าเราก็จะมาบำรุงปากกันด้วยวัสลีน Cocoa Butter นะคะ ตัวนี้คือกลิ่นหอมมากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นอีกด้วย มาเริ่มด้วยการลงสกินแคร์นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นสมูทโต Aloe Vera Snail Bite Gel นะคะ จะทาหลังอาบน้ำ ทาก่อนแต่งหน้าหรือว่าทาก่อนนอนก็ได้เลย คือตัวนี้เย็นสบายผิวมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นสูงมาก แถมยังราคาถูกด้วย สำหรับใครที่หน้าไหม้แดดหรือว่าหน้าเป็นผื่นตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะคะ มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็สมานแผลด้วย หลังจากที่เราลงคลิปสกินแคร์ไปตัวนี้คือหนึ่งในสกินแคร์นั้นแล้วมันดีมากค่ะทุกคน มันทำให้สิวเราหายแล้วก็ดีแนะนำต่อมาเป็นกันแดดนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ อันนี้เป็นของสะสีนะคะ ราคาถูกด้วยแล้วก็ดีด้วย ไม่ทำให้หน้ามัน แล้วก็ไม่ทำให้หน้าวอกด้วยนะคะ คือก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ไม่ทากันแดดเลย มันเลยทำให้ฝ้าเราขึ้น กระเราขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาทากันแดด หน้าเราก็เริ่มดีขึ้น เริ่มใสขึ้น เริ่มขาวขึ้นนะคะ ตัวเนี้ยคือถูกและดีจริงๆ แนะนำ หาซื้อได้ง่ายเลยตามวัตสันแล้วก็ Eve and Boy นะคะ เราจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ เราใช้เป็นคอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ Sit to Sit นะคะ เราใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ สีนี้คือเข้ากับสีผิวเรามากนะคะ ถ้าถามว่าปกปิดไหม ตัวนี้คือปกปิดในระดับหนึ่งเลย แล้วก็สบายผิวไม่หนาจนเกินไปนะคะ แถมยังราคาถูกด้วย เราก็จะใช้แต้มบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็รอยดำจากสิว แล้วก็รอยแดงนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงมีติดแมสบ้างปะปายนะคะ แต่ก็โอเคยังติดทนอยู่นะ จะใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ หรือว่าแปรงหัวเล็กก็ได้ ก็จะช่วยในการเกลี่ยแล้วก็เนียนมากขึ้นด้วย ขั้นตอนต่อมาแล้วก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Pink Flash นะคะ ตัวนี้คือถูกและดี แล้วก็เขียนง่าย สีสวย แนะนำ หาซื้อได้ง่ายเลยตาม Shopee Lazada นะคะ ตัวนี้คือเนื้อนุ่มเขียนง่าย แล้วก็สีสวยด้วย อันนี้อ้ำใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ แต่งหน้าไปโรงเรียนอ้ำก็จะไม่ได้เขียนคิ้วให้มันดูแบบชัด ให้รู้ว่าแบบเฮ้ยเขียนมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่อ้ำจะเขียนแบบเขียนแค่หางแล้วก็เป็นเบนตรงหัวนะคะ มันก็จะดูโอเคขึ้น เพราะว่าอ้ำเป็นคนที่คิ้วบางมาก เวลากระทบกับแสงทีไรก็คือคิ้วหายล่องลอยไปกับสายลมไปเลย มางาน blush on กันบ้าง อันนี้เราใช้เป็นของ 4U2 นะคะ CM2 ตัวนี้เป็นคอลเลกชันเก่าแล้วแหละ แล้วก็สีสวยมาก สีละมุน เป็นชมพูอ่อนๆ ที่ละมุน ที่น่ารัก ที่จุบุ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหมนะคะ จะปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ปัดขึ้นไปบริเวณโหนกแก้มนิดนึง มันก็จะดูอมชมพูเลือดฝาดแบบวิ่งมาแล้ว 20 กิโลก่อนไปโรงเรียน ต่อมามาเซตแป้งกันบ้าง อันนี้เราใช้แป้งของพรนะคะ เป็นกระปุกกระปุกละ 30 กว่าบาท อันนี้ดีทุกคน เชื่อว่าทุกคนต้องมีติดบ้าน เวลาใช้เราก็จะใช้เทใส่มือนะคะ แล้วก็ใช้กับแปรงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมาสคาร่านะคะ อันนี้เราใช้มาสคาร่าใสเป็นของเมลินดานะคะ สำคัญมากคือการดัดขนตานะคะสำหรับเรา ถ้าเกิดวันไหนไม่ดัดขนตาคือวันนั้นตาโล่งมาก ถึงจะออกไปหน้าปากซอยก็ต้องกลับมาดัดขนตานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขาดไม่ได้เลยคือลิปสติกนะคะ อันนี้เราใช้เป็นของโอ้ไมตินแบบ stick เบอร์ 07 นะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าสีมันแดงไปหน่อย แต่เวลาเราใช้นะคะ เราจะ tap tap นะคะ เพราะว่าเวลาเรา tap tap เนี่ย สีมันจะออกมาธรรมชาติมาก สีมันก็ธรรมชาติมากอมแดงๆนะคะ ต่อไปเราก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เราก็มาดู finish look กัน